ผิดกฎฮวงจุ้ย ยิ่งทำยิ่งรวย วันนี้ซินแสแอร์พามาดูฮวงจุ้ยร้านสุกี้ร้านดัง ที่คนต่อแถวกินกันยาวเป็นหางว่าว นานแค่ไหนก็รอ กฎแรกผิดเห็นเห็น อาคารติดด้วยกระจก ที่บางคนบอกว่าพลังมันรั่วไหล แล้วไง ใครแคร์ ถัดมาเจอสะพานแล้วไงใครแคร์ สถาปนิกออกแบบติดกระจกยาวๆไปจนถึงด้านหลังอาคาร แล้วไง ใครแคร์ ทางเข้าเจอปั๊มน้ำมันธาตุไฟตัดกระแสพลังใครแคร์ ช่องลมพิฆาตก็มีใครแคร์ ด้านหลังอาคารเป็นหม้อแปลงไฟ ตู้ไฟ แล้วไง ใครแคร์ หมิงถางกว้างใหญ่เป็นลานโล่ง คอยเก็บกักพลังชี่ก่อนเข้าสู่ตัวอาคาร เส้นทางพลังมังกรด้านข้างเป็นลานโล่ง มีสนามหญ้า คอยเก็บกักพลังมังกรก่อนเข้าสู่ตัวอาคาร ประตูบานเลื่อนผนังกระจกแล้วไงใครแคร์ คุณธรรมความเมตตาระเบิดพลังฮวงจุ้ยสู่ความมั่งคั่ง แม้ฟ้ายังต้องยอมศิโรราบช่วยสนับสนุนพลังความมั่งคั่ง